สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้สิมากินข้าวเที่ยงกัน มาเบิ่งสิได้หยังกินที่ข้าวเที่ยงมา กินนำกันเลย คือมืดแต่ทางนี้ โอ้ย เอฟซีเอ้ย เวียนหัวเด้อ เอฟซี อดทนเอาเด้อ เอฟซีเอ้ย ขากล้องก็บ่ดี เวียนหัว
โอ้ย
กินข้าวเที่ยงจ้า ตำบักหุ่ง แกงเห็ดขม เป็นตาแซ่บบ่ เอฟซี มา มา มากินนำกันเด้อบัดนี้ บ่เห็นหัว บ่เห็นหน้าคน เห็นแต่กับข้าว
ถ่ายแต่กับข้าวตัวเนาะ หน้าคนบ่ต้องเห็นหรอก เห็นหน้าคน
มานั่งข้างบน ซีดซาดบ่
แม่น ซีดซาดขนาด
ผักนอก ผักนอก นี่ก็ตำบักหุ่ง แกงเห็ดขม มาเด้อ มากินนำยายทิพย์เด้อบัดนี้เด้อ แซ่บบ่ล่ะ <coughs> ตำบักหุ่ง <coughs> แหกคอเลย ขลาดสด
เข้ากันไปหยัง
ขลาดสดแหกคอเลย เสียงคือกะติกน้ำร้อนมันเดือด
เอาหนูไม่เสียบปลั๊กเลย มันฮ้อนแล้วหนูก็ถอดออกมาครับ
นี่เป็นเห็ดหาดมาดอก แซ่บคัก เอฟซีเอ้ย มากินนำกันเร็วๆ ตำบักหุ่งกับเผ็ดๆ แกงก็ฮ้อนๆ
นี่เอาผมไม่อยากใช้อีก
ไม่ใช่นะ ใส่น้ำยานาง
มันต้มใส่น้ำยานางคือกัน มันต้มอยู่บ้านไอ้ตอง ไป ขมตัว
แสดงว่าผู้ต้มมาขายมันเขาต้มบ่เป็น
บ่ แต่บัดอัน ไอ้ตอง เอาไปต้มมันก็บ่ค่อยขมเด้ มันใส่อันขี้เถ้าแหม
บางคนใส่ใบบักสีดา ใบบักแข้ง
แต่ตอนหนูเอาไปแกงหนูใส่อันมะขาม ใบมะขาม ออกส้มๆ ขมๆ แต่มันหังแซ่บ แต่มันหังขม แต่อันนี้มันบ่ขมแหม แต่ไอ้ตองไปแกงก็คือกันกับอีแม่นี่ล่ะ มันบอกว่ามันมีวิธี ไอ้ยายแจ่มบอกมันว่าให้อันมัดอันขี้เถ้าแหม ใส่ผ้าขาวบางไปต้ม ต้มจักน้ำหนึ่งแล้วก็จั่งเอาไปเทล้างออกใหม่แล้วจั่งมาแกง มันจั่งบ่ขม
ใส่ใบบักเขียบ ต้มใส่ใบ โอ้ ใส่ใบบักสีดา
แต่ก่อนหนูเห็นในหั่นล่ะ
ใส่ใบบักสีดา ใส่ใบบักแข้ง ใส่แกง ใส่บักแข้ง
ต้มใส่เกลือ ต้มใส่เกลือ แล้วก็ต้ม อัน รินน้ำขมมันออก ก็บ่เซาแหม บัดมื้อหลังเอาตองเธอไปแกงเด้อสะดอกพี่ มันแซ่บอยู่แต่มันหนึ่งขม เพราะว่าหนูมันขม แล้วก็มันส้มใบบักขามแหม ตัวไปเฮ็ดแต่ตองเลยบัด ตองว่าเนาะ มันสิเฮ็ดแต่เบิ่ง มันมีวิธี เอาตัวเฮ็ดจั่งใด โอ้ย ยายแจ่มบอกว่า ให้ลองเอาสูตรนี้มาใส่ว่า มันก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
นี่ใส่ใบผักติ้ว บ่ใส่หลาย ใส่หลายมันสิส้มโพด มันบ่แซ่บ เขาใส่ตัดซื่อ
ๆ มันใส่ใบบักขาม
เขาบ่ใส่หลาย
บ่
แกงเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เขาใส่หน่อยๆ เขาบ่ใส่หลาย
ว่าหนูใส่อัน
มันสิส้มโพด มันบ่แซ่บ
เอ้ย ทั้งอันใบบักขาม ทั้งมะขามพู้นแหล้วเนาะ ตัดย่านมันขมเด้ แกงสู่ขี้เหล้ากินลองเบิ่งเนาะ แซ่บหลาย เอาอีหลีกินกับเบียร์กับเหล้าแล้ว ต้มสดจังซี่ล่ะ ไปวางไว้ โอ้ย อีแดกผู้ใดกับคนใต้ก็มีแต่ว่าบ่เคยกิน บ่เคยกินนั่นแหละ แรกๆ มัน โอ้ย มันขม พอกินไปกินมา เอา มันทั้งขมทั้งแซ่บทั้งส้มแหม
คนใต้นั่นเขาสิมาลวกกินกับแจ่ว
แต่บางคนเขาก็บ่กินด้วยนะ
พ่อซื้อตำบักหุ่งยายตีบมากิน จ้ำข้าวน้ำ
แซ่บหลาย น้อยๆ ได้น้อย
ๆ มันได้น้อยเด้ ซื้อกับข้าวให้กินเลยนี่ บ่ซื้อหยังดอก คันบ่ต้มเส้นกัน ข้าวละซอง กินกับข้าว
อ๋อ ก่อนข้าวซองมันแซ่บเด้เนาะ มันถึงบักพร้าวตรง มันกะทิถึงบักพร้าวถึงน้ำตาล มันแบบหอมนี่เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ๆ เนาะ นะ ตั๋วขึ้นราคา มีแต่ 600 กว่าบาท มันขอไปเบิ่งเมื่อกี้นี่
จากกรุงเทพฯ ไป
จากอุดรไปกรุงเทพฯ ตัวนั้นหนูจ่ายแล้วยังไง ตัวพนักงานหนูจ่ายแล้ว 700
ใกล้เสียสิมาทางสิแพงล่ะ เผ็ด เผ็ด กินน้ำนี่จังรู้ว่าขม ไม่บอกยังไม่
ไม่รู้ว่าไม่ไปรักอ่ะ
มันสี ผักติ้วเนี่ยต้มใส่ปลาค่อใหญ่นะ ใส่ไข่มดแดงพร้อม มื้อเช้าเขาเอาปลาย้อน ปลาย้อนมาขาย
เป็นปลาย้อน
คล้ายๆ กับปลาเสี่ยม หมกหม้อเท่านั้น
จะไปเนี่ยเหรอ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ยายทิพย์ก็อิ่มแล้วพุ้น แกงเห็ดถ้วยบักใหญ่หนึ่งหมด ตำบักหุ่ง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายทิพย์นำเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า